Go เอาตัวเข้าไป ตัวไปก่อน
Party crasher, penny snatcher,
ใช้ตัว ใช้ตัว
call me up
เออ
you a gangster. Don't be plastic, just a dancing.
นั่นแหละ
Why so serious?
Why so อะไรคืออะไร
Why so
ไม่เอา Why so serious?
Why so serious? So is you plastic, sorry.
เออ เอาใหม่ พี่จำจำไว้นะ เวลาต้องการแสดงออกให้ใช้ body ไม่ใช้แขนมาก แต่ความรู้สึกไม่ได้โกรธนะ ร่างกาย aggressive ร่างกายแข็งแรง แต่ความรู้สึกก็คือจริงๆ ชวนคนสนุกปาร์ตี้ แต่แบบว่าลีลาเรากระฉับกระเฉง แต่หน้าเราไม่ต้อง Why you so serious จะถามคุณได้ไง ถ้าเกิด you so serious โอเค เอาใหม่ที่เดิมพุ่งมา Listen to
Party crasher, penny snatcher, call me up if you a gangster.
เอาใหม่ ใหม่
Don't be fast.
ไม่หนุก Party something, oh what something, yeah you dancing, let's part. Why you so serious? Then said you guys นึกออกปะโอเคอีกทีค่ะ ใช้พลังงานตอนนี้ Let party ต่อเนื่องจนคำว่า dance calm down เมื่อเราถามว่า why เต้นขนาดนี้ทำไมคุณยังหยุดกันอยู่เลยอ่ะ แล้วเอาแล้ว ไปสามสี่
Party crasher, you the dancer. Don't be fancy, do the dancer.
Dancer,
Do the dancer, do the dancing.
fancy.
Why so serious? Why so serious?
Go.
Sorry to classic, you are wrong, and not the right way on my underdog.
อย่าหนีบ
We will never be, never be.
อย่าหนีบได้ต่อ ใช้หัวใช้ body สามสี่
Underdog, underdog. We will never be, never be anything but love.
Go. No พี่พี่ไม่ได้ need ขย่มตัวตรงนี้ พี่ need ใช้ head swing มากกว่าสามสี่ go away. Instead of be the enemy, the enemy, the
We will never be, never be anything but love. And nitty gritty doesn't let you free. But you come in.
คืออะไรสามร้อยหกสิบหายไปไหน อ่าเข้าใจนะ อันที่ไม่ชอบคือ raise your glasses, come on ยกแก้วขึ้นมาแล้ว cheers กัน แต่หนูไม่มีความหมายของคำนี้ คำนี้เป็นไฮไลท์ raise your glasses นี่คือเพลงนี้ ถูกปะแต่หนูไม่เอาตรงนี้มาเลยมันไม่ได้ This is your glasses hey ho hey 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 แล้วก็จะ It's coming on Work สามร้อยสิบองศาให้คุณดูเรา คุณดูเราแล้วค่อยไปสู่ความประโยคสุดท้ายว่า last word เขาพูดว่าอะไรร้องประโยคสุดท้ายว่า อ่าฮะ
Man, my glass is empty. Oh crap.
เออ ค่อยนิ่งตรงนี้ให้ชัดๆ พูดสิ
Man, my glass is empty. Oh crap.
อีกที
Man, my glass is empty. Oh crap.
ตรงนี้มันจะชัดมากเวลาเรา spin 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 นิ่ง โอ้ crap พอพูดจบปุ๊บถอดเดินนี้ แล้วหันเลย อ่ะ อีกเที่ยวอ่ะเที่ยวสุดท้าย a lot of work นะ อันไหนเป็น mark ค่อยๆทำทีละนิด ไปเริ่มใหม่
จบเพลง
เร็ว อย่าเดินห้อยก้นขนาดนั้น ก้นห้อยใหญ่ ตัวเล็กตูดใหญ่ มา ไม่เม้มปากก็ดีแลกเลย
Right, right, turn off the light. We gonna lose too much tonight. What's the deal? I want some blood to my five A M to bring you up. Western rock and roll.
อารมณ์ดี อารมณ์ดี
Party crasher, penny snatcher.
อารมณ์ดีไป
Call me up if you a gangster.
หามาดู
Don't be fancy, just a taxi. Why so serious?
Yes!
So is you if you are wrong and not the right way. Oh, I am the door. We will never be, never be anything but love.
เด็กไม่ยอมใช่ใช่ปะ
And if it's ready,
ใช่ปะ
it's so free. Won't you come in and come in and rest
เด็ก ไม่ยอมชัวร์
your glass? Just come in and come in and rest your glass. Man, my glass is empty.
นิ่งไงอันสุดท้าย spin spin อันสุดท้ายนิ่งไม่ใช่ เอาใหม่ อันนี้ไม่ดีมันต้อง raise your glass อืมนิ่งแล้วค่อย เข้าใจปะ
เออจบพูดนิ่งแล้วก็
Was a radio ค่อยลงคำสุดท้ายก็ได้พี่ไม่ค่อยชอบอันนี้ พี่ว่ามันไม่ใช่ว่ะ Was a radio ไปโออ่ะค่อยลง daddy daddy go แล้วค่อย You can touch me all the daddy ใช่ป่ะอ่ะที แรงแต่ไม่ไม่โมโหนะมาเลย Right, right,
Right, right, turn off the light, we can lose too much tonight.
right, โอ้เอาใหม่
Radio.
ลงคำว่า โอเออ แล้วลงก่อนทำไม
Where's the
No โออย่างเดียว
radio?
Daddy Daddy oh นั่นแหละ นี่ลงไม่สวยอ่ะ หันหน้ากระจกสิ Daddy Daddy oh บอกให้ทำไงนี่เหรอ ถ้างั้นถ้างั้นให้หนูได้นึกนึกนึกถึง exercise ของพี่พี่สิงห์ที่เป็น sec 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 second เลยแต่ว่าเอามือรับ แล้วปิดเข่า นึกออกไหมให้ลงนี้ พอสุดแล้วไม่ไหวเอาเข่าขาขวาพลิกแล้ว touch เลย มันคำมันจะเดียวนะหนึ่งจะ daddy daddy do แล้วดีดขึ้นมา เออไม่นั้นมันขึ้นกลางๆอยู่ไม่รู้อะไร ไป พลัง
Right, right, turn off the light, we can lose your place tonight.
ลองลองนิดนึงถ้าหนูเดินตั้งแต่ดนตรีเนี่ยตอนที่ตอนที่ rise น่าจะนิ่ง ถ้าหนูดืดดืดดืด rise rise แต่ถ้าหนูไม่เดินเลยแล้วหนูค่อย rise rise มันจะอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเดินต่อเนื่องกันมันไม่พอ แล้วหนูเดินดืดดืดดืดดนตรีมาแล้วหนูค่อย rise rise อาจจะดีกว่าแม้หนูก็นิ่งก่อนแล้วค่อยตอน rise rise turn the rise ดืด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 ดีค่ะมา ใช้พลังงานหน่อย ใช้พลังงาน ซนหน่อยซน
Right, right, turn off the light, we can lose your place tonight.
เธอไร
Was the deal?
เลื้อยทำไม เลื้อยทำไม ไม่ต้องการเลื้อย
I was a little my spy and radio. I was the rock and roll.
รอกันรออย่าเลื้อยเอาใหม่ เลิกเลื้อย จะเต้นไม่ยากหรอกเหรอ อีกทีหนึ่ง Radio rock and roll อย่าเลื้อย